สวัสดีครับこんにちは。今日はあの自分の経験であの話したいと思います。よろしくお願いします。สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอพูดประสบการณ์เกี่ยวกับที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นเรื่องราวง่ายๆ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ง่ายๆ แต่ว่าทำให้รู้สึกว่า อืม หน้าแตกก็ว่าได้ ก็คือประสบการณ์ที่มาที่ญี่ปุ่นครั้งแรก มาที่สนามบินถึงที่สนามบินนาโกย่าครั้งแรกก็คือไปที่ตม.ตรวจตรวจคนเข้าเมืองก็จะเป็นด่าน ด้วยความที่เป็นเด็กบ้านนอก ก็เดินเข้าไป ก็แฟนพอดีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นก็เขาจะแยกกันระหว่างคนไทยกับคนญี่ปุ่น ดังนั้นแฟนก็สามารถเข้าไปก่อน ส่วนผมก็คือโดนตม.ญี่ปุ่นตรวจค่อนข้างละเอียด ก็คือเขาก็ถามว่ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยด้วยความที่เราฟังสำเนียงญี่ภาษาอังกฤษที่เป็นสำเนียงญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่อนข้างไม่ออก ก็คือเขาก็ถามเราว่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม พูดภาษาอังกฤษได้ไหม แล้วก็พอเราก็บอกว่าพูดภาษาอังกฤษพอได้นิดๆหน่อยๆแล้วเขาก็พูดว่าอ่าอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับอ่าให้โชว์อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็เลยบอก อืม เข้าใจแล้วก็เลยเปิด ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวก็คือใส่แจ็คเก็ตตัวเบ้อเริ่มมา เราเป็นด้วยความเป็นคนไทยคือใส่มาตัวใส่มาเยอะๆ สามสี่ ชั้นอย่างเงี้ย ด้วยความที่เขาก็คิดว่าตม.เขาจะสงสัยว่าเราว่าอาโนเอาคนของพวกสิ่งยาเสพติดอะไรเข้ามาหรือเปล่า เราก็เปิดเสื้อผ้าทั้งหมดให้เขาดูข้างในก็ก็คือมันแจ็คเก็ตเปิดแจ็คเก็ตออกมา เป็นเสื้อแจ็คเก็ต สองสาม ชั้นเนี่ยเขาเปิดให้เขาดูเขาก็บอกเขาก็ทำหน้างงๆว่าไอ้เราไปทำอะไรเหมือนเหมือนโรคจิตอะไรเงี้ยเปิดเปิดเสื้อแจ็คเก็ต สามสี่ ตัวอย่างเงี้ยเราก็ทำหน้างงๆเราก็อะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเขาอยากจะดูอะไร ก็คือผลสรุปว่าก็คือเขาไม่ได้อยากดูแจ็คเก็ตเรา เขาอยากดู ticket เราก็คืออยากจะดูตั๋ว ตั๋วเราว่าเรามาที่ญี่ปุ่นเนี่ยวันที่เท่าไหร่ แล้วก็จะกลับวันที่เท่าไหร่ ก็ความที่หน้าแตกเขาก็คุยกันไม่รู้เรื่องเขาก็ชี้ชี้มาที่ตั๋วที่กระดาษที่ผมถืออยู่ ก็สรุปว่า ก็ขำๆ แต่ก็ไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะ ประสบการณ์ตอนนั้นก็กลัวเขาจะไม่เข้าเมือง แต่ด้วยความตอนนั้นก็คือ อืม ก็อาจจะที่เรามีจดหมายรับรองจากพ่อแม่ของแฟน ซึ่งเขารับรองว่าจะไปพักที่บ้านนี้ ก็คือถ้าเกิดมีกรณีที่เราหนีหรือหายอะไรเงี้ย คนที่รับรองนี่ก็คือ ทางตำรวจก็จะเป็นคนว่าเป็นเหมือนเป็นแบล็คลิสต์อะไรเงี้ย ดังนั้น ก็ค่อนข้างที่จะกลัวมากเป็นประสบการณ์ครั้งแรก ต่อมาก็ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่คือครั้งแรกที่โดน โดนตำรวจเรียก ตำรวจญี่ปุ่น เรียกตรวจ ก็คือตอนนั้นก็คือไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ ก็นั่งจักรยานปั่นจักรยานไปคนเดียว แฟนก็ตอนนั้นก็มาญี่ปุ่นใหม่ๆ ก็คือไปไปที่โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่น ก็ปั่นจักรยานไปประมาณสิบกิโล ก็ตำรวจมันก็โบกมานี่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 เราก็เราก็ชักกลัวอะไรอะไร ก็ถามเอานั่นเอานี่เอาอะไรอะไรจะสรุปก็คือขอดูบัตรเกี่ยวกับบัตรต่างคนต่างด้าว แล้วก็ขอดูพาสปอร์ตอะไรเงี้ย ขอดูดูนั่นดูนี่ดูนั่นดูนี่ เราก็ดูโชว์ให้เขาดูสรุปก็คือ ก็สุดท้ายก็คือ ก็สุดท้ายก็มาดูเรื่อง <coughs> จักรยานว่ามีมีไฟหรือเปล่า ก็คือผมตอนนั้นวิ่งประมาณหกโมงเย็นเนี่ย ก็ไฟไฟรถจักรยานก็ยังไม่เปิด ตำรวจก็บอกว่าถ้ามันมืดแล้วให้เปิด ขี่จักรยานก็ให้เปิด เปิดไฟหน้าด้วย ไม่งั้นจะโดนจับ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่โดนตำรวจเรียก แต่ว่าตำรวจญี่ปุ่นก็สุภาพไม่เหมือนตำรวจที่เมืองไทย ก็คือคนที่นี่ก็คือตำรวจที่นี่ก็คือเวลาออกทำงานก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบไป ก็แต่งตัวธรรมดา แล้วพอไปถึงที่ทำงานก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดตำรวจ แล้วก็คือ อืม ค่อนข้างสุภาพครับกับคน แต่ว่าก็แต่บางครั้งก็คือมันมันก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดยังมียากุซ่าเจอยากุซ่าเจอพวกที่ทำผิดกฎหมายเนี่ย คำพูดเขาก็จะเปลี่ยนไป ก็อาจจะเป็นเหมือนมึงกูอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ แต่ว่าส่วนมากก็คือคนทั่วไปก็คือคนคนที่เป็นตำรวจก็คือคนที่เป็นตำรวจข้าราชการที่ญี่ปุ่นก็คือจะจะไม่ได้ทำตัวเหนือ ก็อยู่ในจะทำตัวค่อนข้างที่สุภาพจะต่ำกว่าด้วยซ้ำนอบน้อมถ่อมตน ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนิสัยคนญี่ปุ่นที่ดีสำหรับที่ผมมาอยู่ญี่ปุ่นที่ประมาณสิบเจ็ดปี ก็ไปติดต่อข้าราชการอะไรเงี้ย ไปขอทำบัตรต่าง ต่างด้าวอะไรเงี้ย เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็สอน ถ้าเกิดพูดภาษาญี่ปุ่น ยังไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่น เขาก็จะเรียกล่ามมาให้ ก็จะแปล แปล แปลให้ แต่ถ้าเกิดเราทำอะไรไม่ได้จริงก็คือ เขาก็จะให้เรามาวันอื่นอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังจากนี้มาก็คือพอเราเริ่มชินกับประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เราไปติดต่ออะไรเองเนี่ย เราก็สามารถพูดคุยกับเขารู้เรื่องเนี่ย มันก็ง่ายขึ้น แต่ว่าอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้คนต่างชาติก็คือ เริ่มมีคนต่างชาติรับเข้ามา ก็คือสังคมญี่ปุ่นเนี่ยก็คือมีการผู้สูงอายุสูงมากขึ้น แล้วก็คนจำนวนการเกิดนี่น้อยลง ดังนั้นก็คือคนทำงานนี่ก็คือไม่ค่อยมีคนทำงาน ก็คือเขาเอารับคนต่างชาติเข้ามา เปิดประเทศเข้ามาให้คนต่างชาติมาทำงาน แล้วก็ตอนนี้คนญี่ปุ่นก็เริ่ม เริ่มที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคนต่างชาติว่ามีนิสัยยังไง มีลักษณะการกินยังไง สมัยที่ผมมาอยู่ สิบเจ็ด ปีก่อนเนี่ยก็คือ ก็คือไอ้พวกผักชี พวกมะม่วงมะละกอนี่ หรือว่าข้าวเจ้านี่แทบเป็นไป แทบจะเป็นของที่หาไม่ค่อยได้เลย ถ้า ถ้าจะอยากจะกินจริงๆก็ต้องเข้าไปเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นเมืองโอซาก้า หรือว่าโตเกียวอะไรเงี้ย แต่สมัยนี้ก็คือเราไปซุปเปอร์ ซุปเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นนี่ก็คือมันจะมีคนเวียดนาม คนอินโดนีเซีย คน คนไทยค่อนข้างเยอะ ก็คืออาหารการกินก็คือ ทุกวันนี้ก็คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวก็คือไปที่ไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือซื้อฝอหรือก็คือก๋วย ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเนี่ย ก็คือมาทำแล้วก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือคล้ายๆเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยได้เลย ทุกวันนี้การอยู่ใช้อาหารการกินของคนต่างชาติในที่ ที่ญี่ปุ่นก็คือมันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมากมายกว่ายี่ กว่า สิบเจ็ด ปีก่อน แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนญี่ปุ่นก็คือจะดีสำหรับคนต่างชาติเสมอ ก็ยังมีคนลักษณะคนหัวเก่าๆอยู่ เขาก็ยังมีความเชื่อโบราณก็คือเกลียดคนต่างชาติอยู่ ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วย ก็คนประเภทนี้ก็ยังมีอยู่ในสังคมของญี่ปุ่น ก็คล้ายๆคน คนไทยที่ว่าเกลียดพม่า เกลียด เกลียดพม่า เกลียดคนแขก อะไรลักษณะนี้ ก็ยังมีอยู่ แต่ส่วนมากก็คือสังคมก็คือเริ่มเปลี่ยนไป อย่างคนฟิลิปปินส์เนี่ยก็ทำงานเป็น เขาเรียกว่าดูแลโรงเป็น เป็นบ้านพักคนชราเนี่ย ก็คือเป็นคนดูแลคนชราเนี่ยคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็ขอบคุณที่มาช่วยเหลือ เพราะคนญี่ปุ่น คน คนที่มาดูแลในบ้านพักคนชราเนี่ยก็คือจำนวนคนไม่เพียงพอ ดังนั้นคนต่างชาติก็ถือว่าเป็นกำลังงานสำคัญอย่างหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นในขณะนี้ ก็ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะ เที่ยงคืนญี่ปุ่นแล้วก็ ขอจบรายงานข่าวเท่านี้กันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ